สวัสดีค่ะ จัดช่ออมยิ้มน่ารักน่ารักง่ายๆกันค่ะ เตรียมอมยิ้มจูบะจุ๊บ สิบเก้า แท่งค่ะ แม่สู่ซื้อมาจากร้านเซเว่นนะคะ แท่งละ ห้า บาท เชือกสีค่ะ สิบเก้า บาทจากร้านเครื่องเขียน แท่งโฟมขนาด ห้าคูณสิบห้า เซนติเมตร กรรไกร ปากกา ไม้บรรทัด กระดาษสีน้ำตาลหรือว่าสีที่เราชอบนะคะ พลาสติกใส สี่สิบคูณสี่สิบ เซนติเมตรค่ะ พลาสติกห่อดอกไม้ สองสีนะคะ ห้าสิบคูณห้าสิบ เซน แล้วก็เทปใสค่ะ เราจะเสียบอมยิ้มจูบะจุ๊บลูกที่หนึ่งนะคะ ตรงกลางแท่งโฟมแบบนี้ ชั้นที่สองเราจะเสียบอมยิ้มจูบะจุ๊บ หกแท่งค่ะ รอบๆแท่งที่หนึ่งแบบนี้ค่ะ เสียบด้านบนของแท่งโฟม แม่สู่เลือกสีชมพูอ่อนกับชมพูเข้ม เสียบสลับสีกันนะคะ เสียบให้ชิดๆกันให้เขาเป็นวงกลมค่ะ นี่นะคะ ติดๆกันเลย พอเราเสียบเสร็จแล้วเขาจะเหมือนดอกไม้นะคะ แบบนี้ค่ะ นี่เหมือนดอกไม้เลย จากนั้นชั้นที่สามจะเสียบทั้งหมด สิบสอง แท่งค่ะ เสียบที่ด้านล่างของแท่งโฟมแบบนี้ เสียบให้ลดระดับต่ำลงมาจากชั้นที่สองเล็กน้อยนะคะ เสียบให้ชิดๆกันเลยค่ะ อมยิ้มจูบะจุ๊บเขาจะมีขายที่เซเว่นสองขนาด ลูกเล็กจะสองบาทนะคะ แม่สู่เลือกลูกใหญ่มาค่ะ ลูกละห้าบาท เราเลือกมาทั้งหมด สิบเก้า ลูกนะคะ เป็นเงิน เก้าสิบห้า บาท เลือกรสชาติแล้วก็สีตามที่เราชอบเลยค่ะ พยายามเสียบให้เขาชิดๆกันให้เป็นวงกลมแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ สลับสีตามใจชอบเลย สองชิ้นสุดท้ายแล้ว แท่งสุดท้ายแล้วค่ะ จากนั้นใช้มือจัดแต่งนะคะ ให้เขาเป็นวงกลมแบบนี้ ดันให้เข้าไปชิดๆกันค่ะ แล้วเราจะนำพลาสติกใส ตัดขนาด สี่สิบคูณสี่สิบ เซนติเมตรนะคะ มาวางตรงกลางหุ้มอมยิ้มด้านบนค่ะ ใช้มือบีบพลาสติกด้านล่างให้ชิดกับแท่งโฟม แล้วก็ดึงเทปใสให้ยาวๆเลยนะคะ นอกจากจะห่อไม่ให้อมยิ้มของเราหลุดจากช่อแล้ว ยังป้องกันมด ป้องกันแมลงด้วยค่ะ ดึงเทปใสให้ยาวๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วพันให้แน่นเลยค่ะ ใช้มือบีบตรงกลาง เสร็จแล้ววางไว้ก่อนค่ะ เรามาแต่งช่อกัน แม่สู่เลือกพลาสติกห่อดอกไม้มาสองสีนะคะ ขนาด ห้าสิบคูณห้าสิบ เซน พับครึ่งแล้วพับทบเข้าไป อีกรอบหนึ่งนะคะ ให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ก่อน จากนั้นเราจะตัดเป็นวงกลมกันนะคะ แม่สู่วัดรัศมีออกมา ยี่สิบห้า เซนติเมตรค่ะ ใช้ปากกาขีดไว้ แล้วขีดเส้นเลยค่ะ ใช้กรรไกรตัดเส้นที่เราขีดนะคะ แบบนี้ ตัดส่วนเกินออก แล้ววาดด้านบนนะคะ ให้เป็นเส้นโค้งเล็กๆค่ะ โค้งแบบนี้นะคะ โค้งเหมือนภูเขา จากนั้นใช้กรรไกรตัดตามรอยเลยค่ะ ตัดตามรอยโค้ง เดี๋ยวแม่สุจะกางออกให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ตัดเสร็จแล้ว พอเรากางออกมาจะได้เป็นวงกลมแบบนี้ค่ะ ทำอีกแผ่นหนึ่งค่ะ พับครึ่งเข้าไปแล้วก็พับจนเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ วัดรัศมีของวงกลมออกไป ยี่สิบสอง เซนนะคะ แผ่นนี้จะทำให้เล็กกว่าแผ่นแรกค่ะ ใช้ปากกาขีด ตัดส่วนเกินออกใช้กรรไกรตัดส่วนบนออกนะคะ จากนั้นวาดเส้นโค้งเป็นภูเขาเหมือนเดิมค่ะ โค้งแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้กรรไกรตัดตามรอยค่ะพอเรากางออกมาแผ่นนี้จะเล็กกว่าแผ่นแรกเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวแม่สุกางออกให้ดู ได้เป็นวงกลม แบบนี้นะคะ จะขนาดเล็กกว่าแผ่นแรกค่ะ ติดด้วยเทปใสที่ด้านใน ทั้งสองข้างค่ะ จากนั้นพลิกกลับด้าน แล้วนำช่ออมยิ้มวางตรงกลางนะคะ ค่อยๆใช้มือจับพลาสติกให้หุ้มช่อแบบนี้ค่ะ จับด้านข้างให้เป็นจีบเล็กๆ ค่อยๆหุ้มนะคะ แล้วเราจะติดที่ด้านล่างด้วยเทปใสเลยค่ะ ใช้มือบีบด้านล่างให้แน่นแล้วติดด้วยเทปใสแบบนี้ จากนั้นใช้มือดึงกระดาษพลาสติกออกมานะคะ ให้กางออก ให้เขาเป็นจีบรอบๆช่อค่ะ นำเชือกสีมามัดปิดทับรอยเทปใส แม่สู่เลือกสีชมพูโอรสมานะคะ มาพันรอบเทปใส แม่สู่พันประมาณสามรอบก่อน เพราะว่าเชือกเราค่อนข้างยาว จากนั้นมัดเป็นโบสองหูง่ายๆเลยค่ะ ดึงให้แน่นนะคะ ทำเป็นโบสองหูแบบนี้ ดึงให้แน่น ใช้กรรไกรตัดปลายเชือกสีค่ะ ให้ยาวเท่าๆกัน ใช้มือดึงหูโบนะคะ ให้กางออก จากนั้นเราจะมาทำการ์ดอวยพรรูปหัวใจกันค่ะ แม่สู่เลือกกระดาษสีน้ำตาลมาตัด สิบคูณสิบ เซนติเมตร แบบนี้นะคะ ให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส สิบคูณสิบ เซนติเมตร แล้วพับครึ่งเลยค่ะ พับครึ่งแล้วใช้ปากกาวาดให้เป็นหัวใจครึ่งดวงแบบนี้ จากนั้นใช้กรรไกรตัดตามรอยรูปหัวใจเลยนะคะ พอเรากางออกก็จะเป็นหัวใจเต็มดวงพอดีค่ะ I love you แล้วก็วาดรูปหัวใจค่ะ เสร็จแล้วปิดนะคะ พับครึ่งแล้วใช้กรรไกรตัดที่ด้านบนให้เป็นสามเหลี่ยมเล็กๆแบบนี้ค่ะ เราจะมัดเข้ากับช่อใช้เชือกสีนะคะ แทงเข้าไปที่เราตัดเป็นช่องเล็กๆไว้นะคะ แล้วมัดเข้ากับช่อเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ช่ออมยิ้มง่ายๆ น่ารักน่ารัก ลองทำดูนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดที่ปุ่มกระดิ่งเล็กๆด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก DIY ง่ายนิดเดียวค่ะ วันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย